แฟนคลับซ้ายขวา ว่าคินออกมาแล้วแม่ ช่วยเชียร์ให้ฮิตติดกระแส อย่าพึ่งลอยแพ เลยผ่าน ไม่ต้องรักหนูเต็มร้อย รักหนูน้อยๆแต่นานๆ
นี่แหละครับแม่ แม่ขออะไรมากขอแค่รักน้อยๆและนานๆก็พอ อ่าช่วยกันหากินลูก
ดาราวัยรุ่นหุ่นตรงสเปค
อืม
ฉายาร่างเล็กรูปหล่อ ขอกราบพี่น้องแม่พ่อ มาชมความหล่อดูนั้น
อืม
พบกับอาชีรูปหล่อ ผมมานั่งรอรางวัล
ยอดทั้งคู่ รับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อนเนาะ